สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะฮะคลิปนี้ผมจะมา เอ่ออัพมะขามให้ทุกท่านได้ดูต้นนี้นะครับได้ ได้ความอนุเคราะห์จากคุณมดนะฮะ ให้มารีวิวนะนี่ห่อให้อย่างดีเลย มะขามต้นที่คุณพุทธรีวิวไปนั่นแหละนะฮะคุณมดเขาก็แบ่งปันให้มาเพื่อเป็นแรงบันดาลใจ นะเป็นกำลังใจ รีวิวให้ เอฟ ซี นะทุกท่านนะครับ นะสิ่งที่ท่านจะได้จากคลิปนี้มันจะมีสองเรื่องครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับก็คือ นะการสร้างงานนะครับสร้างอาชีพ สร้างรายได้อะไรก็แล้วแต่ นะครับอันนี้เป็นการซีลนะเนี่ยคุณมดก็ซีลให้ เอ่อใส่รถมานะมันจะได้ไม่หกประมาณนี้ครับเนี่ยไม่เลอะเทอะ แต่ถ้าใส่กระบะก็ไม่เป็นไรครับนะ ถ้าเราใส่ห้องผู้ผู้โดยสารเนี่ยเราก็ต้องซีลนะ ประมาณนี้นะครับโอเคเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ผมมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมไปด้วยกัน ต้นนี้คุณมดเขาเสียบแล้วนะ นะเดี๋ยวผมพาให้ดูก่อนดีกว่า จะเล่นยังไง โอเคนะครับขอบคุณนะครับคุณมดครับ ต้องขอบคุณเลย นะครับกับบอนไซบ้านมดนี่ผมบอกเลยเป็น บุญเป็นคุณกับผมเองก็เป็นคุณูปการนะครับบางท่าน เอฟ ซี ก็บอกว่าคู่หูดูโอ ถ้าไปไหนไปด้วยกันก็เข้ากันได้ดี นะฮะเราก็คุยกันพอจะรู้เรื่องอยู่นะครับไปในทางแนวทางเดียวกัน นะครับ มะขามเนี่ยนะครับผมจะเรียนท่านอย่างนี้นะสำหรับ เอฟ ซี ไม่ว่าจะเป็นใหม่เป็นเก่าเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่เป็นนักสร้างสรรค์ และเป็นสวก็ตามสวอย่างผมเนี่ยนะครับ เอ่อเขาเรียกว่า ในวัยหกสิบอัพขึ้นไปเนี่ยบางครั้งเราคิดว่าเอ๊ะกลัวจะไม่ทัน นะฮะการสร้างสรรค์งานบอนไซไม่เป็นไรครับเราเอาเป็นเครื่องอยู่นะฮะเป็นที่อยู่ที่อาศัยของเราละจะได้ไม่ไปบ่น นะฮะลูกบ่นหลานนะฮะเราก็มาอยู่กับต้นไม้นี่แหละนะครับ เราค่อยๆสร้างไปก็มีความหวังผมเรียกว่าไม้แห่งความหวัง สำหรับสวก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับท่านจะได้ไอเดียอย่างไรจากไม้ต้นนี้ครับ เอาละครับสำหรับต้นนี้นะฮะหน้าไม้ทางไหนนอ โอเคจะเอาหน้านี้ครับ เดี๋ยวทุกท่านดูหน้าไม้กันแล้วกันนะครับ นะหน้าไม้เอ่อเสียบนะครับใช้วิธีการเสียบเขียง นะครับการเขียง เขียงก็คือเขียงปังเดียวแล้วก็ทายาฝาแดงฝาเขียวนั่นแหละท่านทา แล้วแผลมันก็จะเดินพอเดินแล้วนะครับเดี๋ยวผมให้ดู พอเดินแล้วนะครับ นะไอ้ในขณะเดียวกันมันก็จะเชื่อมติดกัน ผมได้รีวิวไว้นะครับที่การเสียบแล้วจะเล่นยอดนี้เอามาดูใกล้ๆท่านจะได้เข้าใจ นะ ไม้เฉพาะตอมันเนี้ย นะผมไปรีวิวลองย้อนไปดูผมก็ว่าปีเดียวนะ ปีกว่าหรือเปล่านะ ที่เรามาดำริเรื่องนี้นะเราก็ได้ไอเดียจากคุณพี่วิไลพับจตุรัส อันนี้เป็นไอเดียความคิดนะฮะของคุณพี่วิไลนะไม้กลุ่มนี้น่าจะประมาณ สามถึงสี่ ปีสามปี นะคุณวิไลพับจตุรัสที่อำเภอ เอ่อขุขันธ์ศรีสะเกษนะครับ อันนี้เป็นมะขามธรรมดานะ มะขามเปรี้ยวเนี่ยมันจะใบใหญ่อย่างเงี้ยนะครับ เอ่อสำหรับท่านที่ถามมามะขามใบแคะแท้ไหม มีมะขามใบแคะ น่าจะชนิดเดียวนี่แหละ นะครับ อย่างเงี้ยครับ หน้าไม้ฝั่งนี้ก็แล้วกัน อันนี้เป็นใบแคะที่เสียบติดแล้วนะเลี้ยงก็ให้มันมันบวมเป็นตะปุ่มตะป่ำไม่ต้องห่วงนะครับผมผมเรียนท่านอย่างนี้กันแล้วกัน สำหรับนักสร้างที่เป็นเอ่อ สายความเก่าแก่นะฮะมันต้องตะปุ่มตะป่ำเราเลี้ยงไปอีก นักสร้างสรรค์เนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่ที่กาลเวลา นะอยู่ที่การสร้างสรรค์งานมากกว่านะครับผม ผมสังเกตนะอย่างผมทำทำเนี่ย ติดไม่ติดก็ช่างแต่เราได้ทำมัน นะประมาณนี้นะก็ให้น้องๆได้ลองดู เดี๋ยวผมแกะทีหลังกันแล้วกันนะผมอธิบายก่อน นะแรงบันดาลใจจากตรงนี้นะครับคุณมดก็ดำริว่า เอ๊ะผมจะทำบ้างอาจารย์เนี่ยทำให้ตอให้ใหญ่ขึ้น เวลาเราไปสร้างโครงสร้างแล้วมันมันอาจจะไม่ ไม่บังถ้าอย่างเงี้ยโครงสร้างบังถ้ามีใบ ถ้าเป็นไม้มะขามเปรี้ยวธรรมดาบังแน่นอน นะแต่ถ้าเราลิดใบมันก็ได้อยู่ นะครับมันก็บิดลีลาขึ้นไปใส่กระถางมันก็สวยนี่คือความเป็นมะขาม เป็นไม้มงคลนะครับนะก็เรียนท่านอย่างนี้คุณมดก็เลยอ้าว ใหญ่ขึ้นดีกว่านะฮะ อันนี้ลงดินนะจัดรากรอบนะคุณมดเขาเขาผ่ารากผ่าแปด นะครับนะเดี๋ยวผมให้ดู ความ รากรอบผ่าแปดนะครับมันก็จะทำให้ให้ความเสมอวิ่งขึ้นมาเนี่ย นะถ้าเราอยากให้มันปลายเรียวเราต้องคอยทด แต่ที่นี้ความแสดงความบิดบิดพลิ้วอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มาเสียบมะขามใบแคระนะจะแก้ปัญหาในเรื่องของใบบังโครงสร้าง บอกตรงเลยว่า เจตนาที่ทำกันอย่างนี้กับคุณมดเนี่ย ต้องการที่จะแก้ปัญหามะขามธรรมดาใบมันบังโครงสร้าง พอเราได้ใบเล็กมาเสียบติดปัญหาในเรื่องของการบัง บังกิ่งบังโครงสร้างมันจะ มันหายไป เราจะเลี้ยงขนาดเล็กก็ได้ต้นนี้นะฮะการสร้างฟอร์มนั้นผมจะเอาแค่นี้ อันนี้อันนี้เราต้องตัดทิ้งนะครับเราจะปังเลย นะไม่ต้องเสียดายนะ เออพอท่านไปสร้างไม้เยอะๆแล้วนะปลูกไอ้มะขามใบแคระไว้เยอะๆท่านปังนี่นะปัง หลังจากนั้นเลี้ยงนี่ไปแป๊บเดียวครับอันนี้ตั้งยอดขึ้นมานะเราก็จะสร้างเป็นลีลาธรรมชาตินะครับ มันก็จะทำให้เราสวยจะทำให้ไม้สวยงาม นะนี่เป็นอีกเทคนิคอธิบายชัดเจน สรุปก็คือไม้ต้นนี้เริ่มต้นตั้งแต่จัดราก ผ่าแปด นะครับ นะลองย้อนไปดูคลิปนะในช่องผมก็แล้วกัน นะผมลงไว้อย่างชัดเจนทีเดียว ผ่าแปดอย่างไรดูบางผ่านะ ผ่าแล้วก็เลี้ยงขนาดลงดิน ขุดขึ้นมาระบบรากยังไม่เดินไกลพอเราตัดยกขึ้นมามันก็ไม่ตาย นะพอรอดมาแล้วเรามาเสียบเปลี่ยนยอดแคะหลังจากนั้นเราก็สามารถสร้างสรรค์งานเป็นลำดับต่อไป มันซื้อเวลาให้เรายื้อเวลาให้เรานะให้เราอยู่กับมัน นะสำหรับสวนะสำหรับนักสร้างสรรค์ก็พอสร้างเสร็จปุ๊บก็เอาไปแบ่งปันกันนะฮะทำเงินทำอาชีพสร้างรายได้ได้ฮะสำหรับนักสร้างสรรค์ที่เป็นมือใหม่ นะท่านต้องการขายวัตถุดิบท่านก็สามารถที่สร้างสรรค์แบบนี้แล้วก็เสียบยอด เออนะก็สามารถที่ทำได้หลายมุมหลายหลายอย่างนะครับ นะ ผมจะเน้นย้ำตรงนี้กันแล้วกันนะครับผมจะเน้นย้ำการเสียบให้ติดบางท่านบอกเสียบแล้วไม่ติดครับ เสียบตายเป็นสิบสิบแล้วนะผมจะแนะนำท่านอย่างนี้นะวิธีการสร้างงานเดี๋ยวผมจะแนะนำท่านอย่างนี้กันแล้วกันนะครับ อันดับแรกเราต้องเริ่มต้นจากอย่างนี้ครับ มาอยู่ๆแล้วจะมาเสียบปัง เสียบตอใหญ่อย่างเงี้ยถ้ามันไม่ติดเนี่ย ถ้ามันไม่ตายก็โชคดีไปถ้ามันไม่ตายท่านก็เขียงต่ำลงมานะครับ ทีนี้ถ้าอยากเสียบแบบนี้ติดเลยให้ท่านมาฝึกเริ่มต้นอย่างนี้ครับ ท่านไปเพาะมะขามไว้มะขามแบบนี้แล้วนำมามะขามยอดมะขามใบแคะมาเสียบแบบนี้ครับ นะพอเสียบติดแล้วอย่างนี้ นะเสียบติดแล้วอย่างนี้ถ้าท่านเสียบแบบนี้ติด มันจะเสียบแบบนี้ติดเหมือนกันเพราะนั้นเราใช้ความฝึกฝนแบบนี้ เพื่อนำมาสู่การสร้างสรรค์งานแบบนี้นะครับ เสียบแบบนี้เพื่อขยายพันธุ์นะครับนะ แล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะสรุปอย่างนี้กันแล้วกันว่าการสร้างสรรค์งานนะมันจะมีการเตรียมวัตถุดิบต้นตอ นะมะขามสำหรับท่านที่ชอบมะขามนะส่วนใหญ่ชอบมะขามนั่นแหละเพราะมะขามเป็นไม้มงคลนะครับ เป็นไม้ที่สามารถสร้างแล้วออกมาสวยงามแล้วก็เป็นไม้มงคลนำไปปลูกไว้ในบ้าน นะครับแล้วก็มะขามเองนี้นะครับมีความ ความที่คุณสมบัติครบในการสร้างสรรค์งานบอนไซเช่นถ้าสร้างได้นะรากจะสวย โคนจะผายปลายเรียวกิ่งเหนียวใบเล็กนะฮะแล้วก็เป็นไม้ยืนต้นสามารถที่สร้างสรรค์งานได้อย่างครบ องค์ประกอบนั่นเองนะครับทีนี้ว่าถ้าเราจะนำมาเสียบอย่างนี้นี่เป็นทางลัดนะครับ เราเลี้ยงตออย่างนี้ประมาณสักปีสองปีเท่านั้นเองเนี่ยถ้าลงดินนะจัดราก หรือจะตอนก็ได้ลงดินแล้วสามารถจะเดินเติบโตได้ภายใน สองถึงสาม ปี ต่อเท่าแขนเท่าขาเลยทีเดียวหลังจากนั้น เราก็มาฝึกทักษะในการเสียบยอดโดยการ ใช้ต้นมะขามต้นเล็กแบบเนี้ย นะเสียบปั๊บ นะตัดปังแล้วก็ผ่าแล้วก็เอามาเสียบ นะครับควบแน่นผมได้นำเสนอไปแล้วท่านย้อนไปดู นะแล้วก็พอติดแล้วอย่างเงี้ยเราทำแบบนี้จนชำนาญการแล้วเราจึงมาเสียบ นะครับสร้างสรรค์งานบอนไซเป็นลำดับต่อไปนะผมก็ลองทำแบบนี้เผยแพร่ให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ สร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้เสนอให้กับนักสร้างสรรค์บอนไซที่จะมาสร้างสรรค์งานให้สวยงาม นะสร้างศิลปะบนต้นไม้และเสนอให้กับสวทุกท่านเพื่อเป็นเครื่องอยู่นะให้ทุกท่านสร้างงานไป นะมีที่อยู่ที่อาศัยไม่เบื่อนั่นเองนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสร้างงานไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับ